ใช้เคสมือถือเสริมดวงให้ปังให้เฮงสำหรับคนวันอังคารครูทิพย์แปดเก้าห้ามีคำตอบให้ในคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะครูทิพย์แปดเก้าห้าวันนี้จะนำเคล็ดลับของทักษะค่ะเรื่องของระบบสีมาใช้กับเคสโทรศัพท์มือถือของคุณท่านใดที่สนใจนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูทิพย์แปดเก้าห้านอกจากเรื่องทักษะครูทิพย์จะมีเกร็ดความรู้ในวิชาโหราศาสตร์มาให้ท่านได้รับชมกันอีกนะคะจะเป็นเรื่องใดนั้นต้องติดตามอย่าพลาดค่ะสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เสนอเรื่องราวของคนที่เกิดวันอังคารเคสของมือถือหรือตัวเครื่องมือถือค่ะในกรณีที่เราซื้อมือถือมาใช่ไหมคะสีหนึ่งสีมันอาจจะไม่ใช่สีที่ถูกถูกโฉลกเราเท่าไหร่เราก็จะมีมือถือสัก เจ็ดแปด เครื่องก็ไม่ได้ตรงกับโฉลกกับสีวันเหมือนเสื้อผ้าแต่สิ่งที่จะมีจะแต่สิ่งที่จะช่วยได้ค่ะคือเคสเคสก็เหมือนเสื้อผ้าเนี่ยสำหรับโทรศัพท์มือถือเปลี่ยนได้ตามวันตามสีเลือกของไม่ต้องแพงมากแต่สีต้องต้องใช่ต้องโดนต้องปังครูทิพย์มีเคล็ดลับการเลือกสีให้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารทราบไหมคะคนวันอังคารเนี่ยเป็นธาตุลมเขาว่าเป็นธาตุลมอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหามักจะเป็นกลุ่มคนที่ชอบใช้กำลังบอกว่าทายกำลังกล้าแข็งต้องทายอังคารพลังซะเป็นส่วนใหญ่เมื่อใช้พลังมากเป็นยังไงบ้างคะสิ่งที่จะมา support เราเราจะใช้พลังอย่างเดียวได้ยังไงมันต้องมีสิ่งช่วยเหลือคนวันอังคารเนี่ยมันมักจะมีปัญหาเรื่องการถูกหลอกใช้พูดดีเนี่ยพูดดีพูดหวานอังคารทำตายเป็นลักษณะนี้นะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารคือเราจะทำเหนื่อยแล้วไม่คุ้มไม่ใช่สิ่งดีๆคนวันอังคารเนี่ยอยากได้ทั้งนั้นสุขภาพครอบครัวเงินทองตำแหน่งหน้าที่การงานชีวิตดีๆมีเหรอคะมีคนรักมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับเป็นสิ่งที่ใครๆก็อยากได้ทำงานอะไรสักอย่างถ้ามีตัวช่วยย่อมเป็นสิ่งที่ดีค่ะคนวันอังคารสีที่เหมาะสำหรับคนวันอังคารธาตุลมสีแรกสีชมพูเนี่ยจะเสริมเรื่องความมั่นคงสิ่งดีงามของครอบครัวเป็นจุดหนึ่งของเราถ้าในบ้านยังไม่สงบสุขในบ้านยังไม่ดีคุณจะกล้าออกไปทำงานข้างนอกได้หรือคุณจะมีพลังพอที่จะไปทำงานนอกบ้านหรอคะในแง่ของในบ้านครอบครัวเนี่ยถ้าคุณทำธุรกิจมันมันจะทำให้มีความมั่นคงลดความขัดแย้งถ้าทำธุรกิจครอบครัวยิ่งจำเป็นต้องใช้เพราะสีชมพูจะปรับและสร้างพลังให้คุณที่จะทำงานได้ดีขึ้นยิ่งขึ้นต่อไปเสริมยังมีอีกนอกจากเรื่องครอบครัวบริวารค่ะบริวารลูกน้องถ้ามีสีชมพูเนี่ยพลังในการจัดการงานจะดีขึ้นลูกน้องแล้วใช่ไหมคะมิตรหรือเพื่อนเพื่อนที่จะเข้ามาเพื่อนก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นช้อยหนึ่งคนวันอังคารมักจะเสียเรื่องเพื่อนนะคะเพราะมักจะถูกคนอื่นหลอกใช้ให้ทำการถ้าคุณมีตัวนี้เสริมสีเขียวใครก็ตามที่ใช้เคสสีเขียวสุขภาพความปลอดภัยคุณจะได้รับสิ่งนี้แน่นอนเพราะปกติคนวันอังคารเนี่ยระบบกล้ามเนื้อกระดูกและมีแนวโน้มว่าจะเกิดอุบัติเหตุอยู่ด้วยมีการผ่าตัดผ่าเจาะถ้าได้เคสสีเขียวมาเสริมนะคะไม่ว่าการเดินทางก็จะปลอดภัยเรื่องอุบัติเหตุการเจ็บตัวอาจจะลดลงตรงนี้อาจจะ support ได้บ้างไอ้ที่ป่วยในลักษณะที่ว่าปวดกล้ามเนื้อการใช้ ออกกำลังกายเพราะว่าคนเกิดวันอังคารนะคะเรื่องการออกกำลังเป็นชีวิตจิตใจของคนวันอังคารเลยนะคนวันอังคารเนี่ยเรื่องกีฬาเรื่องงานที่ออกแรงต้องยกให้เขาจึงมีผลกับสุขภาพของคนวันอังคารเป็นส่วนใหญ่สีเขียวเป็นสีของพุธเสริมคนอังคารในเรื่องของสุขภาพแล้วจะมีอุบัติเหตุมันจะลดลงเพราะมันจะมีความพุธเขาเสริมให้เราสีเขียวของพุธเขาเสริมสีที่น่าสนใจอีกสีหนึ่งคือสีม่วงสีม่วงเข้มเลยนะคะม่วงเข้มออกลักษณะเหมือนเปลือกมังคุดสำหรับคนที่อยากได้อำนาจได้ตำแหน่งอยากเสริมเรื่องหน้าที่การงานครูทิพย์แนะนำให้ใช้สีนี้คนวันอังคารน่ะมันมีอย่างหนึ่งคือชอบแข่งขันชอบแข่งขันเพราะฉะนั้นคืออำนาจคือพลังความสามารถม่วงทราบไหมคะม่วงคือสีตัวแทนของดาวเสาร์ของเสาร์เมื่อเสาร์มาเสริมอังคารเสาร์เนี่ยเป็นผู้บริหารชั้นเอกเราเอาเสาร์มาเสริมเราในกรณีที่หน้าที่การงานเราจะต้องติดต่อสื่อสารหรือต้องดูแลลูกน้องคุมคนต้องใช้นอกจากพระคุณก็ต้องใช้พระเดชใช่ไหมคะอำนาจที่เขาเกรงความสามารถที่มีการจัดการใช้สีม่วงสีม่วงจะเสริมค่ะเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของอำนาจสีส้มแสดสีส้มแสดเป็นสีของดาวพฤหัสที่จะเข้ามาเสริมในกรณีของตัวที่เข้ามาเสริมตรงนี้จะเสริมเรื่องชื่อเสียงคนวันอังคารนะถ้าเป็นนักกีฬาเล่นกีฬาคุณเล่นแทบตายเล่นไม่ได้รางวัลไม่ได้รับการคัดเลือกเพราะเขาไม่ได้มองเห็นคุณก็เท่านั้นแหละค่ะหรือคุณเป็นนักธุรกิจจะต้องไปแข่งขันไปทำประมูลเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยได้ด้วยชื่อเสียงการยอมรับทำอะไรแล้วคนยอมรับเพราะว่าสีแสดเนี่ยมันเป็นสีเป็นสิ่งที่เสริมคนวันอังคารในด้านชื่อเสียงการยอมรับความเชื่อถือความไว้วางใจคนอื่นหรือเคสที่ต้องคัดเลือกตำแหน่งในการชิงตำแหน่งกับใครก็ตามมองว่าคนนี้เหมาะแล้วที่จะได้ตำแหน่งนี่คือสิ่งที่เสริมถ้าวันมีสอบ เสริมในด้านชื่อเสียง
สำหรับสีที่อยู่ในตำแหน่งของมูลละที่จะสนับสนุนคนที่เกิดวันอังคาร คือสีดำสีเทาดำสีบรอนซ์ สีเหล่านี้ค่ะ สนับสนุนยังไง สนับสนุนทางด้านรายได้เนื่องจากว่าสีดำสีเทาดำเนี่ยที่เกือบดำนะคะสีบรอนซ์ เป็นสีของราหู เป็นธาตุเดียวกับธาตุของคนที่เกิดวันอังคารเพราะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยอยู่ในสถานะของธาตุลมราหูก็เป็นธาตุลมเช่นกัน ถือว่าเป็นลักษณะของคู่ธาตุจึงสนับสนุนและส่งเสริมและมาอยู่ในตำแหน่งของมูลละซึ่งเป็นตำแหน่งรายได้การเงินจึงจะทำให้โอกาสทางการเงินของคนที่ใช้ สีดำ สีเทาดำ สีบอลสีเหล่านี้ค่ะ ทำไมถึงจะส่งเสริมคนที่เกิดวันอังคารเพราะเหตุผลว่าเขาเป็นคู่ธาตุที่สนับสนุนกัน จึงเกื้อหนุน เสริมเมื่ออยู่ตำแหน่งของรายได้จึงหนุนค่ะ ทำให้คนที่มี คนที่ใช้สีเนี้ย ทำให้คนที่ใช้สีเนี้ย คนที่เกิดวันอังคารที่ใช้สีนี้ จะเป็นการส่งเสริม รายได้ มีโอกาสที่จะทำให้เงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้น มีโอกาส มีช่องทางที่จะสร้างรายได้มากขึ้น นี่คือสิ่งที่ส่งเสริม เป็นคุณประโยชน์ของสี ที่เกื้อหนุนนะคะ ถือว่าเป็นสีที่เกื้อหนุนเลยนะคะ สำหรับสีเทาดำ สีดำ และ สีบรอนซ์
สีที่สนับสนุน สีแดง สีทอง สีพวกเนี้ย สีของวันอาทิตย์ อาทิตย์เป็นเรื่องของเกียรติยศ เป็นเรื่องของหน้าที่การงาน มักจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสำหรับคนที่ใช้เคสสีแดง สีทอง คนที่เกิดในวันอังคาร ผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ให้การสนับสนุน นอกจากผู้ใหญ่อาจจะ นอกจากผู้ใหญ่ ที่จะให้การสนับสนุนแล้ว เราอาจจะหมายถึงคู่ค้าทางธุรกิจก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งนี้เหมือนกันนะคะ จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ มีสีทอง สีแดง ซึ่งเป็นสีของวันอาทิตย์ ที่อยู่ในตำแหน่ง ถือว่าเป็นมนตรีค่ะ จะช่วยเหลือ support คุณได้อย่างดีเลย ไม่ว่าคุณมีปัญหาอะไร สีที่ห้ามใช้ที่ครูทิพย์บอกจะบอกนะคะ คือสีที่ไม่ควรใช้ อันนี้จะเป็นในส่วนของสีที่ไม่ควรใช้ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีฟ้า สีน้ำเงิน ทำไมถึงไม่ควรใช้ มันอยู่ในตำแหน่งของอุตสาหะ เป็นความเหนื่อยยาก มักจะสร้างอุปสรรคให้เราต้องฟันฝ่า ต้องแสดงพลังเยอะ เยอะกว่าปกติ ในกรณีที่ต้องติดต่องาน ทำ เอกสารหรือทำอะไรอาจจะต้องไปหลายรอบหน่อย มีปัญหาเยอะขึ้นหน่อย ก็สร้างปัญหา ในเมื่อเราต้องใช้พลังเยอะ ก็หลีกเลี่ยง อย่าเพิ่งไปใช้มัน สีน้ำเงิน สีฟ้าเนี่ย เป็นตัวแทนของดาวศุกร์นะคะ สร้างปัญหาให้กับคนวันอังคาร ไม่ได้ส่งเสริมเท่าไหร่ ต้องใช้พลังเยอะ สีที่ห้ามใช้เลย เป็นกาลกินีคือสิ่งที่ไม่ดีอย่างที่บอก สีขาว สีขาวมุก สีนวลขาวออกนวลขาวในลักษณะที่เหลือง เหลืองไม่เข้มเหลืองจางๆ เป็นครีมประมาณนั้น เป็นสีกาลกินีที่ไม่เหมาะกับคน ที่คนวันอังคารจะนำมาใช้ เมื่อไหร่ที่นำมาใช้สังเกตมักจะมีเรื่องติดขัด มีปัญหา ทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ โอกาสเกิดอุบัติเหตุ มีเรื่องขัดข้อง มีเรื่องทุกข์ใจมักจะมีเข้ามา เพราะ กาลกินีคือเรื่องที่นำสิ่งชั่วร้ายเข้ามานำสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาให้กับเรา ถ้าไม่อยากได้ก็อย่าใช้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะ สีเคสในระบบทักษะที่ครูทิพย์นำมาบอกเนี่ยค่ะ ปรับใช้ในเรื่องอื่นได้ไหม ได้ค่ะ คุณจะเอาไปเลือกใช้ใส่เสื้อผ้า เลือกสีรถได้เหมือนกัน แต่ คนที่ใช้มือถือ ที่ครูทิพย์นำมาเนี่ยเพราะเห็นว่ามือถือเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะ ที่หลายๆคนตอนนี้ใช้อยู่เปรียบเสมือน อุปกรณ์คู่กายเรา เหมือนเราใส่เสื้อผ้า ตรงนี้ก็มาช่วยเสริม มานำเสนอเป็นเคล็ดบอกกัน เพื่อในเมื่อเสื้อผ้าสีถูกโฉลกแล้ว มือถือไม่ถูกโฉลก จะทำให้มันบั่นทอนไปทำไมคะ ในเมื่อมันเสริมกันได้ เลือกให้ถูก เลือกให้ดี ได้สิ่งที่มีประโยชน์ โดยใช้เคล็ดของโหราศาสตร์ มาช่วยจัดการชีวิต ให้ชีวิตได้พบกับสิ่งที่ดีๆขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูทิพย์แปดเก้าห้า เพราะมันจะเป็นประโยชน์ที่คุณอาจจะนำเสนอให้กับเพื่อนฝูงคุณ คนที่คุณรักได้กับสิ่งดีๆมีประโยชน์ที่ครูทิพย์นำมาแนะนำนะคะ สวัสดีค่ะ
ยังมีคลิปดีๆที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลายๆเรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพ หน้าที่การงาน โชคลาภ เลขอะไร มีโชคลาภด้านไหน สุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์แปดเก้าห้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ